สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกท่านทุกช่องนะครับผม วันนี้ผมมาให้ดูเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับผม อันนี้ของลูกค้านะครับผมอาการ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับผม มันมี2จังหวะกับ4จังหวะนะเครื่องตัดหญ้าแต่นี่เป็น4จังหวะนะครับผม อันนี้ปัญหาของลูกค้าที่บอกว่า เวลาไปตัดหญ้าแล้วมันวูบนะครับผมเร่งไม่ขึ้นเร่งแล้ววูบ อาการนี้คือมันอยู่ที่ระบบคาบูนะครับผมคาบูเรเตอร์ ถ้าว่าหัวเทียนไม่บอดนะ ถ้าว่าหัวเทียนเนี่ยไม่บอด อาการนี้ เนี่ยผมจะให้ดูนะครับผม นี่ซื้อมาแล้วคาบูเรเตอร์ใหม่เปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับผม นี่คาบูเรเตอร์มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะนี่ผมถอดแล้วนะ อันนี้ คือเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับผมคาบูสั่งมาจาก Lazada ไม่แพงนะครับผม200 บาทเอง มันมีทั้งของเทียมของแท้นะมีราคา200 400 500 กว่าบาทของแท้ก็ประมาณ500นี่ ซื้อใหม่สั่งใน Lazada นะครับผม 2-3 วันก็มาส่งแล้ว เนี่ยขอเรียกคาบูเรเตอร์นะที่อยู่เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้นะเวลาใส่ ซื้อมาปั๊บเปลี่ยนใส่เข้าไปเลยครับผมเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บ เนี่ยคาบูเรเตอร์ลูกใหม่ใส่ไปเลย แล้วก็ยึดน็อต2ตัวเนี่ยยึดน็อต2ตัว อาการของลูกค้าหมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนชุดซ่อมข้างในนี้นะครับผมข้างในเนี่ย ถ้าเปลี่ยนผ้าปั๊มเร่งไม่ขึ้นมันผ้าปั๊มรั่วด้วยนะและแต่ถ้าเราเปลี่ยนผ้าปั๊ม สมมติว่าซื้อผ้าปั๊มซื้ออะไรข้างในเนี่ยเป็นชุดซ่อมข้างในนะแกะนี่ออกมาเป็นชุดซ่อมอ่ะถ้าราคาชุดซ่อมซื้อมาทั้งชุดเกือบร้อยแล้ว เราเปลี่ยนลูกใหม่ดีกว่าทั้งลูกไปเลยจบทีเดียวครับผมถ้าอาการเครื่องตัดหญ้าของใครเร่งไม่ขึ้นวูบนะมันดูดน้ำมันไม่ดีนะ คาบูมันเริ่มเสื่อมแล้ว เปลี่ยนชุดซ่อมบางทีไม่หายนะ เปลี่ยนชุดบางเครื่องก็หายเปลี่ยนชุดซ่อมถ้าชุดซ่อมซื้อมาทั้งชุดผ้าปั๊มอะไรอ่ะเกือบร้อยเปลี่ยนลูกใหม่ดีกว่า200 บาทเนี่ย200 บาทเอง เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยครับผมแนะนำให้เปลี่ยนลูกใหม่เลยสั่งใน Lazada ถูก200 บาทเองมันมีหลายราคานะครับผม200 400 300 500แล้วแต่เราเลือกเนาะ ซื้อมาปั๊บก็ประกอบได้เลยครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่ประกอบยึดน็อต เนี่ยประกอบปั๊บ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปยึดน็อต เนี่ยครับผม นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ยึดน็อต2ตัว เนี่ย ยึดน็อต2ตัว อันนี้ผมทำวิธีให้ดูนะครับผม ถ้าว่าของใครเครื่องตัดหญ้าวูบนะครับผมเร่งไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ ก็ผมแนะนำให้ ซื้อลูกใหม่ไปเลยนะ สั่งใน Lazada 2-3 วันก็ถึงบ้านแล้ว รวมทั้งค่าส่ง200 บาทเองครับผมนี่ ทั้งลูกเลยนะแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยครับมันไม่กี่ตังค์ ไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดซ่อมซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนตัวในเนี่ยเปลี่ยนชุดซ่อมอะไรอ่ะเปลี่ยนยกทั้งลูกไปเลย ต่อไปถ้าว่าเราเปลี่ยนลูกใหม่แล้วต่อไปอาการเวลาดูดน้ำมันมามันจะดีแล้วมันจะไม่วูบแล้วมันจะหายไปเลย ตัดปัญหาจบเปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยนะครับผมถ้าของใครเครื่องตัดหญ้า อาการวูบเร่งไม่ขึ้นนะ2จังหวะกับ4จังหวะก็เหมือนกันนะครับผมมีคาร์บูเรเตอร์เหมือนกัน เปลี่ยน2จังหวะถ้าว่าวูบอะไรเปลี่ยนชุดซ่อมไม่หายก็เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลย2จังหวะก็เนี่ยราคาก็เหมือนกัน2จังหวะอาจจะถูกกว่า4จังหวะอีก นี่นะครับผม อันนี้ของ2จังหวะเห็นไหม2จังหวะคาบูมันจะใหญ่กว่านะ เห็นไหม อันนี้ของ2จังหวะ เป็นเครื่อง2จังหวะอันนี้ของอีกลูกหนึ่งของลูกค้าอีกลูกหนึ่งยังไม่ได้ไอ้นวดยังไม่ได้ทำเลย เนี่ยมันแตกต่างนะ2จังหวะ4จังหวะ ของ4จังหวะมันเล็กเห็นไหมคาบูอ่ะมันเล็กอันนี้2จังหวะมันจะใหญ่กว่าเห็นไหม แต่ว่าแต่ละรุ่นมัน ก็คล้ายๆกันนะครับผม2จังหวะก็มีนะครับผมที่เล็ก ที่คาบู เล็กแบบนี้ก็มีแบบใหญ่แบบนี้ก็มีนะ แต่4จังหวะส่วนมากมันจะเป็นคาบูเล็กนะ เนี่ยเล็กประมาณเนี้ย เนี่ยมันแตกต่างกันเห็นไหมอันนี้มันใหญ่กว่าของ2จังหวะ นะครับผมแนะนำนะครับผมคาบูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้าถ้าวูบอะไรอ่ะ เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยครับผมตัดปัญหามันไม่กี่บาท200 บาทรวมค่าส่งนะ ของ ราคา200ก็ใช้ได้นานนะครับผมใช้ได้นานอยู่ ถ้าว่าเครื่องตัดหญ้า ลงทุน200เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยครับผม นะครับผม เนี่ยเปลี่ยนลูกใหม่ไปเลย ต่อไปปัญหาวูบอาการวูบเร่งไม่ขึ้นอะไรมันจะหายไปเลยนะถ้าเปลี่ยนตัวเนี้ยจบ ถ้าว่าหัวเทียนอะไรดีนะไม่บอดนะ เนี่ยเครื่องตัดหญ้าก็ส่วนมากที่วูบก็เกี่ยวคาร์บูเรเตอร์นี่แหละครับผมไอ้อื่นไม่มีอะไรหรอก ไอ้อื่นมันไม่ค่อยเสียหรอก4จังหวะมันมีวาล์วนะมันมีวาล์วข้างบน แต่2จังหวะมันไม่มีวาล์ว นี่นะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยอาการวูบมันจะหายนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเนี้ยคาบูเรเตอร์นี่แหละ ที่วูบน้ำมันดูดไม่ขึ้น เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลย ครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมแนะนำให้นะครับผมราคา200 บาทเอง จบปัญหา วูบเร่งไม่ขึ้น ขอบคุณครับผม ที่เข้ามารับชม